เอาละครับรักใครชอบใครครับท่านผู้ชม
ยกสองครับ40,000อ้าวแม่
เอาละครับต้นๆยังมองไม่ออกยังบอกไม่ถูกแล้วครับท่านผู้ชม ดูละครชีวิตครับยกนี้คู่นี้
นี่วงในครับเอาเสียบขวามาครับแม่พยายามไล่แขนครับรณสิทธิ์ แม่เด้งขวาไปทีนึง
เพชรชาบู ข้อใครจะแข็งแรงใครจะดีครับน้ำเลี้ยงใครจะถึงคู่นี้
โอ้โดนบาดครับอ้าว
เอาละครับ
แม่หน้าสะบัดเหมือนกันเอาแลกไปเลยครับรณสิทธิ์พี่อุทิศ
40,000ครับดี อะไรดีๆต้องเอาออกมาให้หมดแล้วครับรุ่งภูธร
เอาแล้วแม่ ยกที่หนึ่งนี่ ต้องบอกว่าพลิกไปพลิกมาครับยกสองนี่ก็เริ่มทำการซื้อขายอีกแล้ว
โอ้นี่ครับ ตลาดหลักทรัพย์นี่ซื้อขายกันตลอดทุกวินาที นะครับทีมเข้าไปครับรณสิทธิ์ เพชรชาบู ดูครับการออกอาวุธออกแข้งแทงเข่าใครจะดีกว่าครับ
ดูกองเชียร์
มวยไทยมีองค์ประกอบเยอะนะครับ
โอ้วงในครับวงใน เอาแล้วเอาแล้ว
เอาละครับยังบอกไม่ออกยังบอกไม่ถูกครับนี่เพิ่งยกที่สองครับ ดูการขยับเดินของรณสิทธิ์ เดินเข้าไปโอ้
โอ้ก้านคอพี่อุทิศเกือบไป
โเลยหัวไหล่ไปเล็กน้อย อ้าวดูครับรณสิทธิ์
ลูกหนักนี่อยู่ที่ฝั่งน้ำเงินนะพี่อุทิศนะ
ดูครับใครจะจะแจ้งกว่า หนักต้นปลายอาจจะเบาหรือหนักต้นเบานะ อ้าวดูครับหนักต้นเบาปลายหรือหนักปลายเบาต้นก็ว่ากันไปครับ เอาละครับ
น้ำเงินรณสิทธิ์
เอาละครับ
40,000 ไปกับเชิญยก3
ลุ้นกันต่อครับยกที่3ครับ เอาละครับ รณสิทธิ์ครับเอีย ขณะที่เพชรชาบูครับวันนี้ ทีมงานศิษย์ครูอินบอก เตรียมตัวมาดีเหมือนกัน รณสิทธิ์ก็ไปซุ่มซ้อมมาแข็งแกร่งแข็งแรงทั้งคู่แหละครับ อยู่ที่เทพีแห่งโชคจะเข้าข้างใครครับคู่นี้
ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มครับพี่อุทิศโอ้โห
จัดหนักจัดเต็มทั้งคู่
ของ รณสิทธิ์ครับ
จัดหนักจัดเต็มทั้งคู่แล้วเอาละครับ
เอาแลกไปเลยครับเอาวงใน
เอาละครับ เอาครับเข่าของเพชรชาบูเริ่มทำงาน
เอา
โอ้ย
แล้ว
ออกแล้วนะครับพี่อุทิศ
เข่าเพชรชาบูเริ่มผันฤทธิ์ เอาละครับ นี่ครับลัดล็อกเกาะตีเพชรชาบูรณสิทธิ์เอาละครับ
ขวายับออกขวายับออก
เอาละครับ มาแล้วเอาต่อยดูเข่าของเพชรชาบู
โอ้ยเดือดจริงๆเดือดจริงๆคู่40,000เอกเล็ก
ครับ
เพชรชาบูรณสิทธิ์ยกสามยกสาม
โอ้ เอาแล้วครับจะแซงครับ เอาหมูโชคก็มาเอาข้าง
เอาแล้วครับดูครับนี่ครับ
ขวาออกแล้วด้วยศอก
โอ้โห
เอาเจอเข่าแล้วครับคู่นี้
ยกสาม
โอ้ยสนุกตื่นเต้นเร้าใจทุกวินาทีครับ
โอ้สมกับเป็นคู่เอกเล็กจริงๆเพชรชาบูแดงรณสิทธิ์น้ำเงิน40,000ยกสาม
เอาละครับ นี่ครับมีหมัดมาบวกมาเสริม ขณะที่เพชรชาบูมีเข่า เท
เอาอีกแล้ว
ต่างคนต่าง ลงนี่คือยกที่สี่ครับ
หมด
มาค่ะยกที่สี่40,000
โอ้ยเอา
เพชรชาบูรณสิทธิ์
ไหนออกมาขวามาขวาคืนโอ้
เอา ใครจะยุบใครจะช็อตครับ ใครจะยุบใครจะช็อต
ยอย่ากดอย่าเหี่ยวครับเอา มาอีกแล้วลอกแล้วพี่อุทิศตอนนี้
เอาแล้วครับ
มาเป็นละลอกละลอก
ต่อย เอามาเป็น
เอาแรกมา
โอ้
เอา
โห
หมัดแรกหมัด
โอ้โหแรก
เอาเข่าแรกเข่าหมัดแรกหมัด
แลกเดือดแล้ว
ดูครับยัดขวาเข้าไป
เพชรชาบูรณสิทธิ์
เอาขวาอีกทีขวาอีกทีนึง เอาหล่นสิทธิ์มีศอกมาบวก
โอ้โห
สนุกตื่นเต้นเร้าใจ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ต้นน้ำปลายน้ำ ต้นน้ำปลายน้ำใครทำดีกว่าใครทำดีกว่า
โอ้โห แรงทั้งคู่แรงทั้งคู่
เอาแล้วครับ
เพชรชาบูรณสิทธิ์
เตะขวาเข้าไป เอามาซ้าย
ยกสี่
แข้งขวา เอาดูเท
โอ
เทเท้ เท เท
เอาใครจะหมดแล้วตอนนี้ใครจะหมด
เอา
เอาเสียใจอีกแล้ว
อย่ายุบอย่าช็อตนะอย่ายุบอย่าช็อต
ทำได้ทำเลย
เอาละครับเอาละครับ รณสิทธิ์ เพชรชาบู
โอ้โหนี่คือยอดมวยสยามนะ
เอาดูครับได้คนละทีดีคนละอย่าง
ใครจะดีกว่ากัน
ดูครับเข้าแลกเข่าเข่าแลกเข่า เอา
โอ้แข้งขวาเอา
โอ้ยดู
คู่ 40,000
ขวาครับเสียบซ้าย
ครับเข้าใน เทเท
โอ้ ล้ม
เอาลุกลุก โอ้
รับว่า
ที่สุดท้ายใครกินใครครับคู่นี้ เอาละครับทุกอย่างเป็นไปได้ครับประตูสวรรค์ยังเปิดรอ
เอา ยกสุดท้ายยกสุดท้ายทำเลยครับ40,000 บาทไปก่อน
เอาละครับ
ยกสุดท้าย
โอ้เอาละครับ
เอา
ยังไม่สง
ไม่สงบยังไม่สงบ
บ เอาดูว่า
ต่อ
ประตูสวรรค์ยังเปิดอยู่ ประตู
ยัง
ประตูสวรรค์โอ้ ดูครับ รณกิจเพชรชาบู
บอกว่าแข็งแรงครับรณสิทธิ์ครับ
ดูครับเดินต่อครับ เพชรชาบู
ยก มีลุ้นไม่มีหยุดยกสุดท้าย
เอาละครับเดินต่อครับเพชรชาบู รณสิทธิ์
ยังเดินยังเดินยังสู้
เอาละครับ แข้งขวามา
ยกสุดท้าย
โอ้โห คู่นี้
เพชรชาบู
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับ
สุดท้าย
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับ โอ
ยกสุด้ท้ายยกสุดท้าย เวลาที่เหลือรีบทำรีบทำ
เอาละครับ
ทำได้ต้องรีบทำ
ต้องบอกว่าตื่นเต้นเร้าใจครับ40,000บน
สุดท้าย สงบจ้า
เอาละครับ
รอผลรอผล
ไม่ว่าใครแพ้ชนะคู่นี้มีโอกาสเจอกันอีกครับ ถูกคู่แล้วเกินครับคำตอบสุดท้ายครับ ไปที่ รณสิทธิ์เขียงหมูเสียเอเจม
ยินดีด้วยครีับเป็นกำลังใจกับทางด้านเพชรชาบู
ดีใจกับผู้ชนะ
ไม่จอด้ามนะครับ มาดูจิตใจก่อนครับ
เอาละครับ3 ยกนะครับ
สามยกนะครับสามยกนะครับ
ไปกับ 1,000 บาทครับคู่นี้
ส่วนใหญ่ก็จะ3 ยกเท่านั้นแหละครับต้นกล้านะครับ ยกเว้นถ้ามีรางวัลพิเศษเยอะๆหน่อย เอามาหาประสบการณ์ครับเสริม
รุ่นนี้ก็ยังเป็นโหมดใหม่ๆอยู่นะคะ ไม่จำเป็นต้องว่าเป็นมวยเล็กเสมอไป ยกที่หนึ่งค่ะใช้นรงค์ใจตรงทำหน้าที่บนเวที
เอาละครับดูศอกมาแล้วครับนำชัยเล็ก นำชัยเล็ก อยู่ใกล้ๆบ้านอาจารย์ปรีชาอาจารย์เพชรนั่นแหละบ้านหวาง หลังสงกรานต์นะครับ ดร.ชนรงค์นักเรียน ชมฟรีชมฟรียังไม่กำหนดวัน ช่วงน่าจะช่วงเมษานะครับ หลังสงกรานต์เสร็จสิ้นไป ดร.ชนรงค์นักเรียนจัดให้ดูฟรีอีก เหมือนทุกๆปี
ดูครับมวยคู่นี้ครับ ไม่ถอดด้าม
คู่ต่อไปก็ขึ้นมานั่งรอเลยครับคู่ต่อไป
เอาละครับนำชัยเล็ก กำปั้นครับน้ำเงิน กำปั้นมาแล้วกำปั้นโอ้ ไม่ใช่มีแต่กำปั้นเข่าก็มี
เลยแฟนมวยเชียร์คุณหนาตาวันนี้
เข่าก็มีเข่าก็มีไม่ใช่มีแต่กำปั้น
หนาตามากมาก โอ้
ระวังนะครับ ตีเข่าก็ระวังขยับนะครับ เวลานอกลูก
ขอเวลานอกครับขอเวลานอก
เข้ามุมกลางลูกเข้ามุมกลาง
เข้ามุมกลางบนเวทีตามต่อกับยกสองนะคะ ว่ากันที่3 ยกนะ มี1,000ใช่ไหม
นำชัยเล็กกับกำปั้นครับ ยกสองนะครับ
นี่ตัวศึกเพชรบ้านกลางค่ะบ้านกลางโนนพึ่งวารินชำราบพี่น้อง ยกสอง3 ยกเท่านั้น เอาว่ากันให้เต็มที่ใส่กันให้เต็มที่เลยครับบนเวที มาแล้วมาแล้วความแรงเริ่มมาแล้ว เจ็บก็เริ่มจะสูงแล้วสิ จัดไปจัดไป
ครับขอบคุณ
รุ่นใหม่ใช่ไหมรุ่นใหม่ใช่ไหม
ขอบคุณคุณอินทร์เจริญครับผู้ประสานคู่มวยครับเพชรโพธิ์ดำต่อยกับยอดเซียนสิทธิ์ ที่อุบลนะครับ
ยกสองอ่ะ
ศอกข้างหลังมาเลย ศอกโอ้โห
มีลูกอะไรบ้างมีลูกอะไรบ้าง
เป็นนำชัย นำชัยเล็ก
โอ้
อยู่ในยกที่สองครับ นำชัยเล็ก มีกำปั้น
อ้าวยกสอง
ยกสุดท้ายครับ
เอาละครับนี่ครับ นำชัยเล็กกำปั้น
เป็นยังไงเป็นยังไง
กำปั้น
ดูแล้วเป็นยังไง
กำปั้น
อ้าวอ้าว
เอาละครับ
นี่รุ่นนี้บอกเลยว่าลุ้นเชียร์ไม่ถูกนะนี่ ตรงนี้นี่ ลุ้นเชียร์ไม่ถูกนะต้องดูให้ดีนะพี่น้อง ดูค่าน้ำมันรถ1,000รถใหม่ๆ แต่ใส่กันอีกเกินร้อยอยู่แล้ว น้ำใจ น้ำใจเล็กน้ำปั้น โอ้ กระจุกกระจายกันแล้วนะ
โอ้โห ลูกนี้
โอ้
ทุบหมู
อะไรก็เกิดขึ้นได้นี่
ทุบหมูไปทีหนึ่งแล้วเพชรนำชัยเล็ก
เอาเลยอะไรก็เกิดขึ้นได้
เอาละครับสายหมัดฟันศอกเตะขวาเข้าไป
ใส่กันให้เต็มที่ นี่
กระโดด
เชียร์ไม่ถูกเลยนะ
เข้าไปครับ
เชียร์ไม่ถูกเลย
นำชัยเล็ก
โอ้ย
ถีบเข้าไป
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
เดินเข้าไปเตะเข่า
ยังไม่พอยังไม่พอ
เอาละครับ
ต่างคนต่างยังไม่พอ
นำชัยเล็ก
ไป
นำชัยเล็ก
โอ้ ย
มาเป็นชุด
โอ้ ย
เอาเพ เอาละครับต่อยขวา ต่อยขวาเข้าไปนำชัยเล็ก
อ้าว สุดท้ายแล้วไม่มียกต่อไปแล้วนะยกสุดท้ายแล้ว ลูกหลานเอาหลีกแล้ววันจะรับพิธีใหญ่น่ะ
เตะขวาต่อยหมัด
โอ
สองขาได้ต่อยขวา
้ โอ้
ต่อยขวาทีหนึ่ง
อะไรจะขนาดนี้อะไรจะไปไหนอ่ะ
เอาละครับ โอ้นี่ครับกำปั้น
โอ้ย
กำปั้นโดนศอก โอ้ กำปั้นทำท่าไม่ค่อยดีครับ โดนหมัด เอาทุบหมูไปอีกทีหนึ่ง
โอ้
นำชัยเล็ก
โอ้โหเกินร้อยคนร้อยหัวจิตหัวใจ
ทุบกบทุบหมูไป
ท่านผอ.ชานนท์ว่าไงนี่
ดูครับต่อยขวา
โอ้ ลูกหลานเรารุ่นใจ
ต่อยขวาทีหนึ่งนำชัยเล็ก
โอ้ ย
ต่อยหมัดศอกโอ้
โอ้
เป็นยังไง
เอาโชว์
โอ
ปรบมื้ อพี่น้อง
ใจมันจะขาดร้อน
ใจจะขาดแล้ว จากนักมวยจากกองเชียร์อะไรอย่างนี้
กำปั้นก็ทำหน้าหนีไปเลยนะครับ
ทำดีทั้งคู่แต่ต้องมีคนที่ดีกว่าค่ะ
กำปั้นสุดท้าย
ไปที่
กำชัยเล็กลูกหวางออก
ยินดีด้วยให้กำลังใจกับกำปั้นด้วยจ้า
พี่น้องที่เคารพครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา
ครับเปลี่ยนกันอยู่ กำชัยน้อยแต่ลอยกว่าครับ
ยกสองครับยกสองครับ มาที่สามยกเท่านั้นคู่นี้
ไม่ยอมเอียงครับไม่ถอดด้าม ดูการยืนก็รู้ครับ กำปั้นแข่งกันอยู่ โดยดีครับมวยคู่นี้มีหมัดเวี่ยงควายด้วยนะครับ ดูจิตใจครับ เงินว่าไงครับ น้ำเงินไม่เดินครับถ้าเดินมันจะเซ
ยกสองนะคะ คู่ก่อนคู่พิธีการ คู่ต่อไปคู่พิธีการครับขึ้นบนเวทีเลยค่ะ ไปนั่งรอเลยค่ะ แต่ว่าคู่นี้ว่ากันที่สามยกนะ แดงนี่คือ นำชัยน้อยนะคะน้ำใจกับเพชรนารายณ์ เจ๊แดนสิทธิ์ในอุบลจะเจอกับไข่ภูเขา สิงห์สำราญใจค่ะคู่ต่อไปคู่พิธีการ แจ้งยอดแจ้งทุนกันมานะคะ
ยกสุดท้ายยกสุดท้ายลูกออกอาวุธออกอาวุธ
เพชรน้ององุ่นมา5,000เพชรน้ององุ่นมา5,000เทพธิดาติดต่อด้วย
ยกสุดท้ายยกที่3ครับ ไทยน้อยแดงเพชรนราน้ำเงินครับ ในอเบียน ผาต้ามนะครับมวยคู่นี้ ดูจิตใจ ของสองหนุ่ม ว่าจะสอบผ่านหรือไม่ จะเป็นตะโยกเซ่แท้นอจังหวะ ดูครับ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับยังอยู่นะครับยังให้กำลังใจผู้จัดสสเปิ้ล ท่านกำนันสมชาย พอโนวงนะครับ ท่านผอวิรัต ท่านมานพ แล้วก็พ่อเสน่ห์คำศรีครับ ท่านนายกนะครับ ก็ยังให้กำลังใจผู้จัด ขอบคุณมากมายด้วยนะครับ แล้วก็พี่กรณัชพลนะครับ แล้วก็ท่านผู้ช่วยศักดิ์ ก็หวังว่าถ้าในเขตตำบลของเราจัดนะครับ ก็คงจะรับความอนุเคราะห์จาก ทุกท่านนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่
จบค่ะ เราผลอย่างเป็นทางการนะคะ
เชิญน้องจอยครับบนเวทีกลางเลยครับ
เป็นท่านผอที่ด้วยค่ะ
ครับ
ขออนุญาตเป็นแฟนแบบมวยท่านผู้เกียรติของเราสักครู่นะคะในช่วงพิธีการนะคะ
โอ้โหอ้าว
เอา
ชายแอ
ไว้
โดนแข้งขวาไปก้านคอ เอา โอ้ชายแอต้องระวังแล้วต้องระวังแล้วชายแอ เผลอไม่ได้แล้ว เอา7,000 7,000 3 ยก 7,000 3 ยก
ไว้ไว้
เอาละครับ
มีช็อตเด็ดไหมนี่มีช็อตเด็ดนะเนี่ย
เอาละครับ
ยกที่หนึ่ง
ต่อยขวาเข้าไป
ใจแน่เด็กชัปเปิ้ล
เอา
ไว้ไว้
โดนหมัดโดนแข้งเข้าไปนะครับชายแอ
โอ้ย
ต่อยขวาต่อยเตะขา
จะเป็นนาทีทองหรือเปล่าจะเป็นนาทีทองหรือเปล่า
ต่อยขวา โอ้ ยังตั้งหลักไม่ได้ครับชายแอ้ ยังโดนหมัดโดนแข้งอยู่
ทำเลยทำเลย
ต่อยขวาต่อยขวาเข้าไป เอาอย่า หลบหมัดต้องหลบหมัด
ไม่ปล่อย ไม่ปล่อยให้โอกาสทองพลาดไปกลัวเลยครับกลัวเลยครับ
เอาชายแอ้เริ่มตั้งลำได้แล้ว
สติมาแล้วครับตั้งลำได้แล้วครับ
เอาแล้วชายแอ้ ยังโดนอยู่ แนทเซมเปิล
อย่าเผลอนะอย่าเผลอนะอย่าเผลอนะ
แนทเซมเปิลโดนมา
โอ้ยโอ้ย้
โอ แนทเซมเปิลแนทเซมเปิล
7,000กับ3ยกกับคู่พิเศษ
ผู้ใหญ่ออสบอกว่ามันยักไฮโลกันแล้วมันไม่จ่าย เอามาตีกันซะเลย
บ่สีใจบ่7,000บ่7,000บ่ ไปชนะเอาไปเลย
ยักไฮโลแล้วพอใจบ่
แต่วันนี้มันถูกกติกาครับทั้งเวทีนี่มันถือกติกา เอาแบบนี้ละเอาให้ถือกติกากันนี่ละ
ตีกันแล้วก็ไปเล่นไฮโลน้ำกันคือเก่า
คือเก่านั่นละไปชนะกับเมากันทั้งหมดคือเก่านั่นละเงินทองกินการความสัมพันธ์คือเก่าครับ
ต่อยขวาเข้าไป
ชายแอแดงเน็ตแชมเปี้ยนน้ำเงิน
แนทเซมเปิล
เน็ตแชมเปี้ยน
ขวาขวาขวามา
หุ่นทรงก็บอกเลยว่าคล้ายกันมากนะ
ได้ยาวได้ลอยกว่านะครับ
ยกที่หนึ่งครับ คู่พิเศษว่ากันที่3ยกเท่านั้น นี่คือยกที่หนึ่งนะฮะ ชายแอร์เน็ตแชมเปี้ยน คู่ต่อไปก็อยู่ในสภาพที่พร้อมด้วย ซุปเปอร์ไอยูเซฟหากรจา
เสือใหญ่เสือใหญ่ดินแดงยิม
ยกสองครับคู่พิเศษ ดูว่าชายแอ้จะใช้ความเก่า
ยกสองครับชายแอร์ครับเน็ตแชมเปี้ยนครับ
ได้หรือไม่
ครับ นพรัตน์ยิมก็มานพรัตน์ยิม
ไม่พลาดไม่พลาดเจอกันทุกศึกทุกรายการ
พวกนี้สีเมืองใหม่นะนพรัตน์ยิมสีเมืองใหม่ไม่ไกลไม่ไกล ใกล้ๆบ้านนพรัตน์นั่นแหละ
ยกสอง เมื่อคืนหมานมากนะที่ช่องเมกนี่เสียนพรัตน์กับผู้ใหญ่เตี้ยเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย กินเสียบูท้องโปรโมเตอร์ท้องเมื่อคืนเนี่ย ยกสองครับ 7,000 7,000ชายแอเนทแชมเปี้ยน คู่ต่อไปมาเร็วมาเร็วไปแต่งตัวรอ เอาบนเวที3ยกเท่านั้นนะ ชายแอเนทแชมเปี้ยนครับ ดูเชิงดูใจกันมา1ยกนะตอนนี้ยก2แล้ว
ออกอาวุธครับออกอาวุธครับ
เอา ต้องออกครับ
ยกสองแล้วยกสองแล้ว
ไม่ต้องเต้นเข้ากับจังหวะของขาพองนะ
ออกอาวุธครับ
ต้องออกอาวุธเท่านั้นถึงมีคะแนนครับ
มีอะไร จะโชว์รีบเอาออกมา
เพราะว่า3ยกเท่านั้นครับตอนนี้ยก2แล้วครับชายแอครับเน็ตแชมเปี้ยนครับ
มีดีอะไรว่ามาเลย
รีบเอามาอวดครับรีบเอามาอวดครับ เดี๋ยวจะอวดไม่ทันครับต้องรีบอวดเลยครับ
อ้าวเจาะยาง
ระหว่างลูกหลานบ้าน
ต่อยมาต่อยมาแม่หลบเหมือนมวยสากลเลยครับ ชายแอ
ลูกหลานในพื้นที่ด้วยกัน สองบ้านเจอกันครับ
เอาละครับ
บ้านกบบ้านกลาง ยกสองยกสองชายแอเน็ตแชมเปี้ยน ยังเหลือกันเยอะเท่าไหร่
เอาละครับมาดูต่อครับนี่ยกสุดท้ายแซมเปิลแซมเปิล
รีบทำรีบอวดเลยครับรีบทำรีบอวดเลยครับ
เอา ชายแอล็อกเอว
มีอะไรดีๆมีอะไรดี
ล็อกเอวตีล็อกเอวตี แซมเปิล
ไม่มียกต่อไปแล้วเพราะว่ายกสุดท้ายแล้วตอนนี้
เตะขวามา
รุ่นใหญ่จัดไปครับรุ่นใหญ่จัดไปครับ
ล็อกเอวตีตีก้นไปตีก้นไปทีหนึ่ง
ยกสุดท้ายค่ะ
อ้าวแซมเปิลว่าไงแซมเปิล ดูล็อกเอวล็อกเอว ยังตีไม่ถนัดครับชายแอ จะนรงแยก แล้วก็สับต่อครับ
เข้าสู่ช่วงปลายยกสุดท้ายแล้วนะครับของทั้งคู่ ไป
น่าจะเป็น เลือดบนหัวของ ชายแอ้นะครับ เอาละครับจบแล้วครับ
อ้าวมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคร
รอผล สักครู่รัอผลสักครู่
บ รอผลอย่างเป็นทางการสมเพียรชัยสุวรรณสำราญโสธรพิทักษ์สกุล กมลเย็นนาน
คำตอบสุดท้ายครับชูมือไปที่ แอนเซมเปิล
โอเคยินดีด้วยค่ะ